ฝีมือเด้อค่ะเด้อ ซึ่งแม่ปิ๋มก็ตำแจ่วไว้แล้วตำเครื่องไว้เรียบร้อย ตำเครื่องไว้เรียบร้อยขอบคุณนิดา น้องมูลก่อนลืม ขัดข้องประการใด ติดขัดประ ทำไม่ได้อ่ะ พอดีแม่กำลังว่า มาเด้อมาบองบัดนี้ เบิ่งแต่เครื่องกับพ่อเราจะเครื่องเน้นใน เครื่องเต็มครกเลยนะ เครื่องแจ่วบอง เต็มครกเลย มีทั้งกระเทียมหอม กระเทียม ตะไคร้ หอมแดงใบมะกรูดใบมะกรูดก็เก็บมาเมื่อกี้สดๆเลย ใบมะกรูดก็เก็บมาสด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 ร้อนร้อน นี่ปลาร้าตอนปลาร้าตอนกินบ่อยู่เบลเยียมมีกินบ่นี่ พอดีเพิ่นสิสับก่อนเด้อจ้ะเด้อสับปลาร้าก่อน สับปลาร้าก่อนเครื่องเฮาก็ตำแล้วเรียบร้อย เนาะ ทำไว้หกสิบลิตรจ้าโอ้ เอาไปด้วยบ่ ทำไว้กินเองน่ะจ้าทางปุ่นมันหากินยาก ทางนี้ปั้นเอาอย่างเดียว <laughs> อันนี้ก็สับเป็นชิ้นๆเป็นตอนๆน้อยๆนะจ้ะนี่ บ่ได้สับละเอียดเด้ สับแบบว่า เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยๆไว้แต่ตำไว้เถอะ ไว้แต่สีก ตำแจ่วบองปลาร้าเด้อจ้ะเด้อ แจ่วบองเครื่องแน่นๆเครื่องแน่นๆเลย ไปหามิ้นกะพานางทำกิน แม่นจ้ะซื้อแพง ถอยไปหม้องเขียง ดู
そうか。
ใส่ผงนัวไป ใส่ผงนัวเข้าไป อ่ะ เอาช้อนมา ใส่ผงนัวเข้าไป โอเค
Sì. นี่สอน
โอ้ น่ากินมาก ตามตาม แต่เสียงโคกก็แซ่บแล้ว